เป็นราวกันเธอไปอ่านสิเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันจะไอ้ก๊อปปี้มาให้อ่าน
อ่ะสวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งนะเจ๊เจ๊เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊ช่วย เล่าหน่อย
อันนี้รายการแล้วเหรอคะ
อาจจะถ่ายรายการแล้วค่ะอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในสายของคุณพี่โอนะคะจาก ยู เอส จะมาเล่าถึงเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่ เจอมาล่าสุดนะคะไม่นานมานี้เองนะพี่โอจะมาเล่าถึงเรื่องสยองขวัญนะคะที่เกิดขึ้นที่ที่ไหนคะพี่
เออพอดีว่าพี่เพิ่งไป road trip กันมากับเพื่อน เออ
อ่าสวัสดีค่ะพี่พี่พี่โออย่าเพิ่งสิคะพี่โอสวัสดีแฟนคลับหน่อย
ที่โคโลราโดแอสเพนเมืองแอสเพน รัฐโคโลราโด
พี่โอสวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็ว
สวัสดี สวัสดีครับทุกคน สวัสดีแฟนคลับน้องแชมเปญทุกคน
ค่ะพี่
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นหน้าพี่โอเลยเนาะ
ไม่เคยเห็นหน้าเดี๋ยวคงจะคงจะเอ่อทำช่อง YouTube ให้เห็นหน้ากันเร็วๆนี้
ค่ะพี่โอไหนเล่ามาซิว่าที่พี่โอเจอล่าสุดเนี่ยพี่โอเจอยังไงอ่ะเล่าเหตุการณ์เลยค่ะ
คือ เอ่อ พี่อะ plan ไว้กับเพื่อนว่าจะไป road trip กัน สิบสองวัน ใช่ไหมว่าจะไปกันทั้งหมดสิบสองวัน
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พี่ก็พี่อยู่รัฐอิลลินอยส์แล้วก็ขับรถไปไปเที่ยวกันเรื่อยๆอ่ะล่องไปเรื่อยๆผ่านผ่าน state นั้นผ่าน state นี้ไป ไปจนถึงอ่ารัฐอ่าโคโลราโด
อือหือ
เมืองแอสเพนคืนวันที่เจ็ด
อือหือ
เออคืนวันที่เจ็ดพอไปถึงคืนวันที่เจ็ดปุ๊บนอนในในแอสเพนนอนนอนในเมืองแอสเพน คืนวันที่เจ็ดนอนในเมืองไม่มีไม่มีอะไรเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยเพื่อนอีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่ติดหรูมากแล้วจะจองโรงแรมแบบ โรงแรมแบบดีๆแบบแพงอันดับหนึ่งเลยอ่ะคืนละคืนละเป็นพันเหรียญอ่ะ
อือหือ อืม
เออพันพันห้าอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บ
พันเหรียญก็คิดเป็นเงินไทยก็เป็นเป็นหมื่นนะเนาะเจเนาะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร คืนแรกไม่มีอะไร
อ่ะฮะ
เออพอเสร็จปุ๊บพอคืนที่สองปุ๊บเนี่ยจะไปดูอ่า ไอ้ Maroon Bells ตอนเช้าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเออก็เลยบอกว่าคุยกันว่าจะไปนอนนอกนอกเมืองหน่อย
อือหือ อือหือ
อ่ะก็พากันอ่าขับรถไปแล้วก็ไปนอนนอกเมืองคืนวันที่แปด พอไปนอนนอกเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมว่าพอไปถึงโรงแรมนะ
อืม
พี่อ่ะเป็นคนที่ที่มี sense นะ
อือหือ
แต่ก็ก็รู้ว่าทุกที่มันมีนั่นแหละแต่ไม่ไม่นึกว่ามันมันจะแบบว่า คือมันจะแรงแล้วเห็นจะจะแบบนี้มาก่อน
อือหือ
พอเข้าไปปุ๊บคือเชื่อไหมว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาจ้องเราอยู่ตลอดเวลา
โอ้ย
เออมันมาจ้องอยู่เราตลอดเวลาแล้วพี่ก็มองดูในห้องนะ พี่มีความรู้สึกว่าคุยกับเพื่อนนะ เฮ้ยโรงแรมนี้มันเหมือนกับ nursing home มาก่อนอะ คือคือเป็นเป็นเหมือนเหมือนโรงแรมที่เขาซื้อ ต่อเอ่อจาก nursing home แบบว่าบ้านพักคนชราบ้านพักที่แบบว่า
คนชราอ่าฮะ
คนแก่อะ
อ่าฮะ
คนแก่ไปพักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในในในห้องน้ำก็มีที่จับแบบ
มีราวจับ
ปกติทุกโรงแรมมันก็มีอยู่แล้วแต่นี่คือมันชัดมากอะชัดแบบมีทุกจุดอะ
อ่า อือฮึ
พี่ก็พี่ก็มีความรู้สึกเออก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดว่าโรงแรมเขาทำเพื่อแบบว่าให้คนพิการคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออก็ไม่มีอะไรก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเพราะว่าต้องตื่นแต่เช้าว่าต้องต้องไปดูอ่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนประมาณตีห้า
อ่าฮะ
แล้วแล้วตื่นตอนตีสี่ครึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พยายามจะจะจะเข้านอนกันเออประมาณสี่ทุ่มอุ้ย แมวมาอยู่ข้างฉันเล่าด้วยฉันกลัวไปด้วยเนี่ย
<laughs> โอ
แล้วทีนี้พอเสร็จอุยตกใจแมวอยู่ดีก็โผล่มา
้
เออแล้วพอเสร็จปุ๊บ ตอนก็พากันอาบน้ำแล้วก็ขึ้นนอนบนเตียงตอนประมาณห้าทุ่ม
อือฮึ
เออ ทุกคนก็ขึ้นนอนหมดพี่ในห้องพี่ไปทั้งหมดห้าคนอีกสองคนนอนอีกห้องหนึ่งสามคนน่ะพี่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนนอนห้องห้องเดียวกันกับพี่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
สามคน แล้วทีนี้อ่ามีน้องมีน้องคนหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงนะ
อือฮึอือฮึ
นอนนอนอ่าอยู่ข้างๆพี่
อือฮึ
และพี่กำลังพี่กำลังจะงีบนอนพี่กำลังจะงีบนอนปุ๊บ อีลูกเสียงกดชักโครก
ไว้
เสียงแบบ คือกดชักโครกชัดมากกดแล้วก็มีน้ำขึ้นด้วยนะพี่ก็คิดว่าไอ้ห้องข้างๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คิดคือคือปลอบใจตัวเองห้องข้างหรือเปล่า
อ่า
ปรากฏว่า พี่ก็ไม่สนใจพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าห้องข้างปรากฏว่าอ่ารอบสองกดอีกรอบหนึ่งกดทีนี้ดึงขาพี่เลยจ้า
อืม ไว้
จับแบบว่าเหมือนคนคนมาจับดึงเร็วๆอ่ะดึงอย่างเงี้ยพี่ก็ลุกขึ้นเลยนะพี่ลุกขึ้นพี่ลุกขึ้นนั่งวะ พี่ก็มองซ้ายมองขวาเฮ้ยเพื่อนแกล้งหรือเปล่ามึงแกล้งอะไรจะรีบตื่นแต่เช้าเออเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้า
อือฮึ
พอมองลุกขึ้นนอนอ่ะเพื่อนนอนอยู่ข้างๆ อีกคนนึงก็นอนอ้าวแล้วใครมาจับขาฉันเนี่ย
โอ้โห
แล้วพี่ก็มองไปที่หน้าเพื่อน เธอรู้ไหมว่าไอ้เพื่อนน่ะไอ้น้องคนที่นอนข้างพี่ลืมตาไม่หลับ <laughs> เออลืมตาไม่ได้หลับตาพี่ก็มองหน้ามัน
ไว้
มันก็คงจะเจอเหมือนกันกับพี่แล้วทีนี้พอพี่มองหน้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ อืม เกิดอะไรขึ้น
พี่กับมันอ่ะหัวเราะพี่หัวเราะดังมากอ่ะดังแบบว่าคือไม่นึกว่าแบบจะเจออะไรแบบว่า เจอเจอจังๆขนาดนี้หัวเราะอ่ะหัวเราะดังมาก
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
หัวเราะแบบว่าคืออะไรอะเจอเจอเจอแบบว่าผีจังๆแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
พอหัวเราะเสร็จแชมเปญ ผีคงโมโหอ่ะพี่ว่านะ
อืม
ผีมันคงโมโหอ่ะบอกว่ากูหลอกมึงอยู่นะมึงจะมึงหัวเราะอีกไม่กลัวกูหรออะไรเงี้ย
อือฮึ
เชื่อไหมว่าคืนนั้นพี่ไม่ได้หลับเลยอ่ะ มาจับขาพี่อีกสองครั้ง
โอ้โห
มันกระตุกขาพี่เนี่ยพอพี่จะงีบปุ๊บกระตุกขาแล้วพอเสร็จปุ๊บพอกระตุกขาเสร็จปุ๊บกดชักโครก
โอ้ย อืม
เออกดชักโครก แล้วพอเสร็จปุ๊บ เพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะพอ นอนด้วยกันสามคนใช่ไหมเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะพี่ก็คิดว่าโอ้มันคงหลับไปเนาะ
อืม
พอตอนเช้ามาพี่พี่ก็ลุกขึ้นใช่ไหมพี่ก็ลุกขึ้นพอเพื่อนอีกห้องหนึ่งมาเคาะประตูละ
อืม
พี่ก็ลุกขึ้น
อืม
แล้วเพื่อนคนที่หลับอ่ะคนที่หลับพี่ก็คิดว่าเขาไม่ได้เจอผีหลอกอ่ะบอกว่าปกตินางจะเป็นคนที่หลับง่ายมากนางตื่นมานางบอกว่า
อืม
นี่เมื่อคืนพี่หลับไม่ได้เลยนะวะอ้าว เป็นอะไร โอ้โหพี่หลับไม่ได้เลยแรงมากเลยอ่ะ แรงมากเลยเท่านั้นแล้วพี่ขนหัวลุกเลยโอ้โหพี่
อืม อืม
พี่ไม่อยากจะเล่าให้นางฟังตอนกลางคืนไม่อยากจะบอกนางว่าเจออะไรเงี้ยกลัวนางกลัว
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แต่จริงๆคือนางเจอแล้วแต่นางก็ไม่กล้าบอกเราเหมือนกัน
อืม
พี่พี่คิดว่านางหลับไง
อืมอืมอืม
เออแล้วปรากฏว่าโดนกันทั้งสามคนละโดนแบบจังๆเลยอ่ะจับขา
อ่า อืม
เออแล้วพอเสร็จปุ๊บอ่ามันก็จะมีกลุ่มกลุ่มแบบว่าอะไรนะ เที่ยวเที่ยวไปในอเมริกาน่ะเออพอเสร็จพอโดนผีหลอกกลับมาปุ๊บ
อ่าฮะ
พี่ก็โพสต์ลงในในกลุ่มเออเล่าเรื่องราวให้เขาฟังเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ย โอ้โห คนเข้ามาเม้นเต็มเลยแชมเปญ
เจ
คนเข้ามาเม้นเต็มเลยอ่ะแบบ
๊ พี่พี่โอพี่พี่พี่โอช่วยส่งมาให้หนูดูหน่อยในกลุ่มพอดีหนูอยากที่จะให้
ได้
เอฟ ซี ได้เข้าไปอ่าน
แล้ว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 เธอคิดดูคนที่เข้ามาเม้นต์มาเล่าประสบการณ์ที่เป็นนอนโรงแรมที่เจออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เจอแบบเรื่องแปลกๆอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เออ
มันมันมันอยู่ในเฟซใช่ไหมเจ๊อยู่อยู่หน้าวอลไหมหรือว่าอยู่หน้าวอลไหมหรือว่าอยู่ไหน
รู้เนี่ยเดี๋ยวพี่กำลังส่งให้เธอเนี่ย
ส่งให้หนูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะให้คนเข้าไปอ่านท่านผู้ชมเข้าไปอ่านได้นะคะเดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์ไว้ให้ซึ่ง
เดี๋ยวส่งไป
พี่โอได้แชร์ถึงเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่เจอนะคะ สิ่งลี้ลับ
เจอจังๆมากเจอแบบเจอแบบโดนดึงขา โดนดึงขานี่ที่เป็น
อืม
เป็นครั้งที่สองที่พี่เจอจังๆนะแต่แต่ครั้งแรกเนี่ยเจอเจอในห้องซักผ้าสมัยสมัยมาอเมริกาแรกๆอ่ะอยู่หอเพื่อนตอนนั้นไปนอนกับเพื่อนที่หออ่ะ
อืม
ลงไปซักผ้าใต้ basement อ่ะชั้นชั้นใต้ดินอ่ะมันจะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ใช่ไหม
อ่ะฮะอ่ะฮะ
พี่ก็อันนั้นคือครั้งแรกเจออันนั้นวิ่งเลยอ่ะเป็นตุงตุงตุงคือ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 ไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าครั้งนี้ที่มันแตะตัวเราอ่ะ
อืม
เออพี่คิดว่าเขามาขอส่วนบุญนะ
ใช่ถูกต้องค่ะพี่โอ เพราะว่าตอนที่หนูอยู่ออสเตรเลียก็เจอ
พี่คิดว่าเขามาขอส่วน
อ่าอ่ะแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่ะอ่าเรายังมีสายอีกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะในสาย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องพรค่ะ หรือพอลลี่ก็ได้นะคะ
โอ้โอ้โอระเนอเออเออน้องพร สวัสดีค่ะน้องพร วันนี้น้องพรก็จะมาเล่าถึงเรื่องผีนะคะ ประสบการณ์ที่เจอผีที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือเคยไปเคยไปเรียนอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้กลับมาเมืองไทยได้ประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ แต่ว่าตอนที่ไปอยู่อะค่ะ ประมาณราวๆห้าปีนะคะ
ค่ะ
ในการที่ไปอยู่ออสเตรเลียก็คือไปเรียนนะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาว่างที่ไปทำงานด้วยอะค่ะ ก็เจอเจอค่อนข้างบ่อยอะค่ะ
อืม
เจอค่อนข้างบ่อยเพราะว่าส่วนตัวจะเป็นคนที่ ที่เจอเรื่องพวกนี้อะค่ะ อยู่อยู่เรื่อยๆอะค่ะ แต่ก็คือเราก็รู้วิธีนะว่าก็อย่างที่พี่โอบอกอะค่ะ ว่าเรา เราก็อุทิศบุญไปให้อะเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จุดประสงค์เขานะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเขามาหาเราเราแสดงว่าเขาก็ต้องขอความช่วยเหลือเราอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วคือน้องพรเจอยังไงบ้างคะ
ก็มันก็จะแสดงให้เห็นนะคะ อย่างหนึ่งนะ แสดงให้เห็นว่านะคะ วิถีพุทธหรือว่าความเชื่อของพุทธแต่ว่าคนเราอ่ะพอเวลาตายจากร่างกายไปอ่ะ มันก็เป็นวิญญาณใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
อืม น้องพรเจอยังไงบ้างคะที่น้องพรเจอ
ค่ะคุณแชมเปญว่าอย่างไรคะ
อ่า อ๋อตอนนี้อุ้ยได้ได้ยินเหมือนเสียงอะไรแทรกเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะได้ยินได้ยินเหมือนกับว่าพี่โอโบก โบกรถประจำทางอยู่หรือเปล่าคะ
พี่พี่โอทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เสียงเสียงยังไงอะ เสียงยังไง
เสียงมัน
อุ้ยไม่มีนะพี่อยู่พี่อยู่คนเดียวนะอย่าพูดสิพี่เป็นดึกแล้วตอนนี้ตีสองกว่าแล้วพี่นอนพี่นั่งอยู่คนเดียวเนี่ย
ใช่เหมือนอยู่ข้างล่าง
โอ้โห
<laughs> นั่งกับแมวใช่ไหมคะ
เออพี่นั่งกับแมวอยู่ดีแมวก็กระโจนมาหา
แมวดำไหมคะแมวดำหรือแมวขาว
พี่มีแมวพี่มีแมวลายมีสองตัวมีแมวดำหนึ่งตัวเพิ่งตายไปแล้วก็มีแมวตัวนี้พอพี่เล่าเรื่องผีปกติแมวมันไม่เข้ามานั่งหาพี่นะวันนี้เนี่ยนะพี่เล่าปุ๊บเนี่ยมานั่งข้างพี่เลยเนี่ย
อุ้ยแมวมันกลัวแมวมันกลัวค่ะ
แมวก็กลัวค่ะแมวรู้เรื่องค่ะ
ไม่ใช่อ่ะพอพี่เล่าปุ๊บมันอาจจะมีสิ่งแบบ อะไรสักอย่างแมวมันเห็นนะเว้ย แมวอ่ะ
เออก็น่าจะเป็นไปได้นะคะพี่โอ
อื ม
นะ
พี่พี่พี่ไอไอไอก๊อปปี้ลิงก์ไปให้แล้วนะ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
เรื่องผีอ่ะ เราจะเห็นหรืออยากจะอ่านหรืออยาก แล้วเธอเข้าไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะแบบคอมเมนต์แต่ละคนนี่น่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะได้แปะให้แฟนคลับ เดี๋ยวหนูจะได้แปะให้แฟนคลับ
นี่แสดงว่าพี่โอและเพื่อนน่ะเคยไปวัดเอ่อหรือว่าทำบุญหรือสวดมนต์อะไรแบบนี้จะว่าถ้าผีเขาเห็นน่ะเขาเห็นแล้วว่ามีคนช่วยแล้วไงเพราะว่าคนไทยเราอะค่ะ
คือ คือกลุ่มเนี้ยนะ ที่ที่ไปด้วยกันนี่นะห้าคนนี่นะ
อ่า
คือทุกเดือนเนี่ย เขาจะเป็นคนอะไรที่แบบว่าคือทำบุญเดี๋ยวก็ไปบริจาคให้กับเด็ก
อ่าฮะเป็นกุศลเป็นบุญ
กับคนพิการคนชราอะไรเงี้ยตลอดตลอดที่นอนด้วยกันสามคนในห้องนึงคือจะเป็นกลุ่มที่ทำบุญอ่ะ แล้วพอเสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ปุ๊บพอไปปุ๊บอ่ะ คือเข้าใจไหมว่าผีฝรั่งไม่กลัวพระ
เขาไม่กลัวเขาเขาอยากได้บุญเขาทำทุกวิถีทางเพื่อติดต่อเรานะคะเพื่อ
ใช่ไหม
ไม่ค่ะแต่แต่แต่ผีฝรั่งกลัวหลีนะคะผีฝรั่งกลัวหลีหูกระเทยนะคะ
ที่จะให้เรารู้อะ
เปิดให้ดูเลยค่ะต้องนอนแก้ผ้าค่ะ
อ่าก็เป็นความเชื่อนะคะที่ว่านอนแก้ผ้าแล้วผีจะไม่อำหรือผีจะไม่มาหลอกนะคะเพราะว่าเห็นแล้วอุจจาตาแล้วก็ไม่กล้า
ไม่แล้วผีมันจะมาเยเราค่ะเยแบบว่าเยกระแทกรุนแรงเลยค่ะ
ไม่ ไม่มันคงมันคงจะเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์อะเธอเวลาเรานอนน่ะ นอนแก้ผ้าอะไรเงี้ยมันเราทำให้เราตัวเรารู้สึกสบายไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกผ่อน
ค่ะ
อัน
คลายอ่ะมันก็เลยเลยทำให้แบบว่า คือไม่เกิดเอ่อภาวแบบว่าภาวะผีอำอ่ะ
อืม
ค่ะ
เข้าใจไหม
อ่า
ค่ะ
เออมันอาจจะมีส่วนอะ
ก็ก็เป็นวิทยาศาสตร์เนาะอันนี้ก็เป็นทางวิทยาศาสตร์ที่พี่โอได้กล่าวมานะคะก็
พี่อ่ะเป็นคนที่เป็นคนที่วิทยาศาสตร์จ๋ามากเลยนะวิทยาศาสตร์จ๋าแต่พี่โดนผีหลอกวันนั้นนะพี่นึกในใจว่าโอ้โหมีมีจริงๆด้วยว่าพี่เชื่อเต็มที่พี่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าผีหลอกมีจริงวันนั้นอ่ะพี่โดนจับขา
ผล
อืม
พี่โอก็ตั้งจิต
พี่โดนผีจับขา
เออตั้งจิตอธิษฐานเนาะแล้วก็เหมือนอุทิศส่วนกุศลให้เขาเนาะแล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วว่า คือคือถ้าถ้าเราพูดในหลักของแง่ของโลกวิญญาณเนาะ เขาก็น่าสงสารกันนะคะเพราะว่าเขาก็หาคนที่จะติดต่อเพื่อที่จะขอส่วนบุญนะคะเพราะจริงๆแล้วอ่ะตัวเขาอ่ะเป็นแค่ธาตุแบบวิญญาณใช่ไหมล่ะเป็นธาตุอากาศอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่มีร่างกายในการทำความดีความชั่วหรือร่างกายที่จะเอ่อจะกินจะใช้จะอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งทำให้สิ่งที่เขาอยู่ได้อะคือความดีความชั่วหรือเป็นพลังงานที่เขาเคยสะสมมานั้นอ่ะ
อืมค่ะ
มันมันไม่มีเขาก็เลยต้องมาขอ
นี่นี่นี่ไอไอแชมเปญกับพอลลี่รู้ไหมว่าพี่อ่ะโดนจับขานะแต่แต่แต่คนอื่นไปพักเนี่ยไม่รู้ว่าจับอย่างอื่นหรือเปล่าจับหัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ
เออ
หนูอยากโดนผีเยอ่ะเยเยมารุโกะแบบรุนแรงอ่ะเจ๊
ผีจับหัว
แล้วนะคะอันนี้อันนี้ออกรายการอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋ออัดอยู่ค่ะอัดอยู่ค่ะออกรายการอยู่ค่ะ คืออยากโดนผีเยเยมารุโกะจริงๆอ่ะนะคะ
เออไม่น่าเชื่อนะคะว่าแฟนคลับของคุณแชมเปญจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอะค่ะ
โอ้ยเธอยุคนี้มันยุคไหนแล้วผู้ใหญ่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเปิดใจรับหมดละจ้า
โอ๊ย
เออแชมเปญ เดี๋ยวเธอต้องพูดอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้อยากอยู่หรือเปล่าไม่กำลังจะพูดว่าเออเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายตอนนี้ที่เมืองไทยเมื่อวานครม.เขาอนุมัติไปเบื้องต้นแล้วอะ
โอเคโอเคได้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 ถ้างั้นเดี๋ยวไว้รอคลิปต่อไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายพรบ
เรื่องการแต่งงานในเพศเดียวกัน แล้วก็
เอาสำหรับนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ไปอ่านกันได้นะจ๊ะที่เอ่อเพจ Facebook นะคะของพี่โอได้โพสต์ไว้แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์หลอนไว้เดี๋ยวเจอกันเทปหน้านะคะว่าพี่โอกับน้องพอลลี่จะมีเรื่องราวอะไรสยองสยองมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของผีต่างแดนนะคะ
ค่ะ
นะคะวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะออสเตรเลียยังไม่เล่านะคะเดี๋ยวติดค้างไว้ใน อี พี ต่อไปเนาะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ